ตอนที่เขาขึ้นไปให้ ขึ้นชั้นไป ตอนนั้นเป็น 18 ปี ถ้าอย่างนี้ ของคุณเนี่ย ไอ้ยัง
ยังไม่ครบ
เออมีฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร 17 18 ไม่ต้อง
เหลือ 31 แมตช์แล้วก็ปัจจุบันนี้เหลือ 7 แมตช์
7 แมตช์ เจ็ด
กิจท่านธนทิพย์ มูลพฤกษ์ ท่านประธานฝ่ายกฎหมาย ท่านวีระคำสามารถทำให้ทีมฟุตบอลสโมสรศรีสะเกษเนี่ยได้สามารถที่จะมีสิทธิ์เล่นใน ฤดูกาลขององค์ประชุมของสภากรรมการจะเป็นคนตัดสินต่อไป นะครับ
น่าจะได้คำตอบประมาณเมื่อไหร่
ถึง ข้อประเด็นต่างๆในการที่จะพิจารณา
หากศรีสะเกษได้รับความชอบธรรมตาม
ด่วน ที่จะต้องกระทำเนื่องจากว่า จะได้มีการที่ประชุมได้มอบหมายให้คุณวีระคำมี ซึ่งเป็นประธานฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยไปร่าง คำวินิจฉัยเสนอแนะต่อสภากรรมการเป็น 3 ประเด็น ซึ่งใน 3 ประเด็นนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาต โดยมารยาทเนี่ยจะไม่ขอแถลงในที่ประชุมนี้ จะขอให้ที่ประชุมสภากรรมการ ซึ่งจะต้องรับข้อเสนอแนะตรงนี้ แล้วก็นำไปพิจารณาเป็น 3 ประเด็นด้วยกัน